แห่งบ้านบางระจัน ผู้หาญกล้าท้าทายศัตรู แม้รู้ว่าตนกำลังด้อยกว่า เพื่อรักษาแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอน ให้ลูกหลานเช่นเราได้มีแผ่นดินอยู่ ผ่านการโชว์เชียร์เพื่อแสดงและนำเสนอวีรกรรมของบรรพบุรุษ ผู้พิทักษ์แผ่นดินจนเลือดหยดสุดท้าย สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป ขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่าน ชมโชว์เชียร์ได้ณบัดนี้
พี่สัญญากับข้านะ ว่าพี่จะกลับมา
มาเจอกู
ข้าใจคอไม่ดีเลย ผัวข้าออกไปลาดตระเวนตั้งแต่ตะวันโดดเฉียดหัว จนเวลานี้ตะวันคล้อยบ่าย ยังไม่เห็นวี่แววของผัวข้าเลย
ไอ้อีตายแล้ว
พี่อิน พี่อิน ถ้าพี่ตายแล้วข้าจะอยู่กับใคร พี่อิน พี่
ไอ้ตี เอ็งจะไปตีของรองเปล่าเรียกชาวบ้านมาประชุมที่ลานกลางหมู่บ้านไปได้จ้ะกำนัน มากันครบแล้วหรือ เอ็งพร้อมจะสู้ไหม สู้ไม่สู้ ไอ้เฟื่องมึงจะไปไหน
ขนาดผัวข้ายังตาย แล้วจะจะให้ข้านั่งนิ่งเฉยแบบนี้ได้เยี่ยงไร
ขนาดไอ้เฟื่องมันเป็นหญิงคลองมารแท้ๆมือมันยังถือดาบนับภาษาอะไรพวกมึงชายผู้ชายอกสามศอก จะจะนิ่งเฉยอยู่กันนี้เหรอ
เพื่อผองเพื่อน กูจะสู้ หลังชนฝา
เพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดแรงกล้า เพื่อพี่น้องกูจะสู้ สุดแรงล้า เพื่อสีเหลือง กูจะสู้ จนสิ้นเลือดหยดสุดท้าย
นี่
นักเรียน นักเรียน สามสี่
กูจะสู้แม้รู้ว่าพวกกูน้อย
สู้ไม่ถอยแม้รู้ว่าดับสลาย
แผ่นดินนี้พ่อกูอยู่ปู่กูตาย กูสุดอายหากเสียงดีให้มีทอง
หนึ่ง สอง
สามสี่
ความอดทน เป็นนักสู้ชูช่อทนแดดทนฝน เปรียบเหมือนวิสาทุกคน เป็นแบบให้คารุไทยยังยืน จะมาจากไหน ถิ่นใดก็ไม่สำคัญ พวกเราชาววิทย์ด้วยกัน ผูกพันน้ำใจไมตรี จะทนจะสู้สุดแรงกำลังที่มี เหมือนดอกไอริสดอกนี้ เป็นแบบให้วิทย์ใจสู้ทน เหนือสุดเหนือใต้สุดใต้ก็ไม่แพ้ทิศก็ไม่แพ้ทิศเราชาววิทย์ไม่เคยคิด แยกเลือดเนื้อไม่แยกเลือดเนื้อถิ่นล่างบนคนอีสานก็มากเหลือ ล้วนแต่เป็นเลือดเนื้อของพวกเรา ชาววิทย์ทั่วไป
เลย หายครับ
แดนแห่งนี้ มีศรัทธาอยู่ ล้อมวิญญาณงานแห่งครู คู่แดนดินถิ่นไกล เธอเป็นดังต้นกล้าแห่งปัญญาเธอคือเทียนที่ส่องแสงไกล นำทางไป ด้วยดวงใจศรัทธาเธอคือนักศึกษา ผู้ทรงคุณค่า แห่งคณะ ครุศาสตร์ หนึ่งสองสามสี่ กล้วยไม้ออกดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไปฉันนั้น แต่ออกดอกคราใดงามเด่น การศึกษาปลูกปั้นเสร็จแล้วแสนงาม ชูช่อเด่นงามสมนามเกริกไกล เจ้าช่อกล้วยไม้ ยิ่งใหญ่ยืนยง ผลิดอกช้าๆแต่ว่ามั่นคง ศรัทธาธำรง คงความเป็นครู ผู้ต้องเสียสละผู้ต้องเสียสละหน้าประโยชน์ตนหน้าประโยชน์ตนสร้างงานสร้างคน เพื่อผลข้างหน้า ครูดังกล้วยไม้ เติบใหญ่ช้าๆบานสร้างคุณค่าให้ประชาชื่นชม จงรักศรัทธาจงรักศรัทธาจิตวิญญาแห่งครูจิตวิญญาแห่งครูผู้ให้ความรู้ ผู้สร้างคน ผู้ต้องเสียสละผู้ต้องเสียสละหน้าประโยชน์ตนหน้าประโยชน์ตนสร้างงานสร้างคน เพื่อผลข้างหน้า ครูดังกล้วยไม้ เติบใหญ่ช้าๆบานสร้างคุณค่าให้ประชาชื่นชม จงรักศรัทธาจงรักศรัทธาจิตวิญญาแห่งครูจิตวิญญาแห่งครูผู้ให้ความรู้ ผู้สร้างคน ครูผู้ให้ความรู้ ครูผู้สร้างคน หนึ่งสองสามสี่ ห้า เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด ยู ซี เอ เค ไอ โอ เอ เชีย พวกเราน้องเพชรพวกเราน้องเพชรสามัคคีมุ่งมั่นสามัคคีมุ่งมั่นเรามาประชันเรามาประชันในวันชิงชัยในวันชิงชัยครุศาสตร์ครุศาสตร์จะประกาศจักเช รวมใจไมตรี สามัคคียิ่งใหญ่ ผู้ใดหาญกล้าผู้ใดหาญกล้ามาท้าชิงชัย เราไม่เกรงใจ สู้ตาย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 เพราะว่าหัวใจ เรามันกล้าแข็ง กายใจเข้มแข็ง พลังแรงพลังโอ
<laughs>
สิ่งพงไทยเขาท่องไปทุกเขตคาม นักรบนิรนามแห่งสยามเมืองเย็บ หลับกลางเย็น กินก็ไม่ค่อยอิ่ม หน้าเพื่อนสนิมยิงปืนและความตาย หนึ่งสองสามสี่สนามชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอสอพยาเล่นกีฬาข้ามพ้นจนแทบทุกอย่างสนามสงครามกับสนามโลกีเรื่องที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติไทยคุณเขาและลำธารดังสุสานโลกีลูกผู้ชายตายด้วยเรื่องที่ความสูงนี้ถึงหลุมศพ นักรบนิรนาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด บางระจันชื่อนี้มีความหมาย ความเป็นตายใช้ให้ผู้กล้าหาญ เสียสละชีพร่างทั้งวิญญาณ ที่ทำงานเพื่อชาติให้ยืนยง ขอรำลึกถึงท่านที่เสียสละ ไม่ลดละพยายามไม่ลดลง ยังต่อสู้อุปสรรคที่ตั้งตรง เป็นป่าดงพงไพรให้คงเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ บางระจันเขารบกันเป็นหนึ่งมีมนต์เป็นที่พึ่งเรานักสู้เมืองสิงห์ ทางเจ็ดทางลบสามารถลดลงกิ่งบางระจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืน เอาปืนใหญ่ยิงใส่กระสุนตามปืนให้แตกเหลือแต่ดามความสุนทรเมืองเลย ก็กรุงศรีมีให้เขายิงถึงปืนจึงไม่อาจยันยืนรักษาค่ายบางระจัน บางระจันบางระจันบางระจันมีอันยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันมีอันยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง ความเป็นไทยได้มาเพราะก
จบลง